เมื่อหมอกฝนหนาทึบ จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คล้ายถามว่า เจ้าจะเดินตามแสงไปหรือไม่ ตำนานผีอีฮุง เงาสีในสายฝน เล่ากันว่า หลังฝนโปรยปราย หากมองขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณอาจเห็นสายรุ้งทอดยาว แต่กลับไร้ปลาย คนโบราณเชื่อว่า นั่นคือผีอีฮุง วิญญาณแห่งสายรุ้งที่คอยเชื่อมโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณ มันไม่ใช่เพียงสีสันบนฟ้า แต่เป็นดวงตาของบางสิ่งที่จ้องกลับมา บางคืน เมื่อหมอกฝนหนาทึบ จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คล้ายถามว่า เจ้าจะเดินตามแสงไปหรือไม่ แต่จงระวัง เพราะปลายสายรุ้งของผีอีฮุง อาจไม่ได้พาไปสู่ขุมทรัพย์ แต่อาจพาไปสู่ประตูที่ไม่มีวันหวนกลับมา
โปรยูสใหม่พิเศษเพื่อคุณ สมัครวันนี้รับเพิ่มทันที 50% แต่ฝากได้ไม่เกิน 300 บาท ทำเทิร์น 10 เท่า ยิ่งฝากมากยิ่งได้มาก สมัครได้เลยที่ @789steps.